เพื่อนๆครับนี่อยู่ในโหมดของ Luxury Car นั่นเองเนาะโอเค ข้างหน้าเรานี่นะมี Lamborghini ด้วยนะฮะผมแล้วก็มีโอ้ตอนนี้เราเห็น McLaren ด้วยนะ McLaren นะฮะโอเคมี McLaren ด้วยเพื่อนๆข้างหลังอ๋อเหรอ
ในมุมมองหนูนะ
อ๋อฮะ
เราสามารถใช้งานได้
ครับผม
ใช่
อ๋อ
ใช่ค่ะ คืออย่างที่ไม่เหมาะไม่เหมาะก็คือการออกทริปไกลๆอย่างเงี้ยมันไม่เหมาะอยู่แล้วค่ะ
ว้าว เนาะเพราะว่ามันต้องลุยสามารถขึ้นดอยได้ด้วยอ๋อ
ขึ้นดอยได้ไหม ขึ้นได้ค่ะบอกเลยเพราะมันเพราะมันไม่อืด
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ครับผม
มันคล่องตัวมากใช่ค่ะ
ว้าว
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งประหยัดน้ำมันหนึ่งถังเนี่ยเรา
ครับ
ขับไปกลับไปสบายๆใช่ครับขึ้นไปไป
กลับไปขึ้นไปนะ โอ้ดีมากครับ
ไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยฮะ
เนาะเป็นแบบออฟโรดของจริงเลยตอนนี้
ใช่ถังเดียวนี่เอาอยู่
เดี๋ยวนะครับผมสวัสดีครับผมพบกับพวกเรา WOLF Studio นะฮะนี่นะฮะก็มาถ่าย Vlog นะฮะก็ตอนนี้เราอยู่ในงานอะไร
อันนี้มันเป็นงานแบบงานเหมือนงานรวมนะ
อ่าเป็นงานรวมก็คือว่ามันจะมีพวกรถพวกอะไรสินค้าต่างๆที่จัดแสดงนะฮะใน
ช้าง
ใช่
รถพวกของแต่งบ้าน
ของแต่งบ้านต่างๆนะที่นี่คือที่ไหนครับ
อันนี้เป็นหอหอประชุม
ศูนย์ศูนย์ประชุมอ่า
ศูนย์ประชุม
ศูนย์ประชุมนานาชาตินั่นเองนะโอเคเราจะไปที่ไหนกันครับวันนี้
เดี๋ยวเราจะไปดูรถกันครับว่า
ครับผมแล้วแล้วคุณเสือเคยมาที่นี่มาก่อนไหมฮะหรือว่าที่นี่คือครั้งแรกเลยไง
เออนี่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 เป็นครั้งแรกครับที่ว่าเขามีงานจัดนะครับก็
อ๋อ เป็นครั้งแรกนะฮะอ๋อครับผมคุณเสือนำผมไปนะว่าเราจะไปดูอะไรกันบ้างนะวันนี้นะ
ใช่ ได้ครับไปเลยครับลุยเลยครับ
โอเค ครับผมครับผมเพื่อนๆตอนนี้นะฮะผมอยู่ที่ศูนย์ประชุมนะฮะนานาชาติแล้วตรงนี้คือบูธของรถยนต์นั่นเองเนาะที่พวกเราจะมาดูนะฮะข้างหลังผมนะฮะคือเป็นบูธของรถยนต์แต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อนะฮะก็จะมารวมกันที่นี่นะโอเคโอเคนะฮะว่า
ยี่ห้อ เดี๋ยวเรามาดูเอ่อ
เดินเที่ยวเดินดูกันโอเค
เดินเที่ยว เดินเที่ยวเดิน
ใช่นะฮะว่าวันนี้เขามีโปรโมชั่นอะไรบ้างใช่ไหม
จะว่า โปรโมชั่นอะไรที่มันโดนใจวัยรุ่นอย่างเรา
<laughs> โอเคจัดไปโอเคครับผม ครับผมเพื่อนๆแล้วตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เอ่อเป็นฟอร์ดนั่นเองเนาะเครื่องยนต์สี่สูบนะฮะแล้วเป็นโมเดลนะฮะที่เขาอยู่อ่าไม่มีระบบปั๊มน้ำนั่นเองเนาะ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่กับบูธเอ่อ
Ready Bike ค่ะ
Ready Bike นั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์สาวๆนะฮะเขาอยู่ที่นี่นะฮะแล้วก็เราจะมาดูศักยภาพของรถนะฮะว่าเขาทำงานแบบไหนนะด้วยระบบไฟฟ้านั่นเองนะโอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าเป็น
มีการฟังก์ชันการใช้งาน
ได้ได้ฮะฟังก์ชันการทำงาน
อะไรยังไงไหมคะ ได้เลยค่ะ จะบอกว่า Ready Bike นะคะจะมีเอ่อรุ่นสองรุ่นนะคะที่เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของเราก็ในรุ่นนี้นะคะ
ครับผม ครับผม
จะขอนำเสนอเสนอตัว
อ๋อ ได้ฮะ
สองพัน วัตต์ก่อน สามารถวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว
หนึ่งร้อยกิโลเมตรเลยโอ้โหเพื่อน
ใช่ค่ะอีกทั้งนะคะ ตัวเรายังมีกุญแจที่เป็นระบบ Key Smart นะคะเรา
ๆได้ฮะ ครับผม
ที่สั่งการได้เหมือนกับรถยนต์เลยทีเดียวนะคะสตาร์ทผ่านรีโมทได้ด้วย
อ๋อ ครับผม ได้ครับโอ
ใช่ค่ะ
้
ในการชาร์จนะคะก็
ครับผม
ง่ายมากๆตรงนี้นะคะนี่
อ๋อขออนุญาตครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่นี่นี่เป็นจุดชาร์จตรงนี้ฮะ
ใช่ค่ะชาร์จตามไฟบ้านได้เลยนานไม่เกินสามชั่วโมง
อ๋อ สองถึงสามชั่วโมงนะฮะ
ใช่แล้วที่อยากจะบอกได้ว่าในการชาร์จต่อครั้งเนี่ยเสียค่าใช้จ่าย ตัวเนี้ยพี่เชื่อไหมคะว่าเสียค่าเสียแค่แปดบาทเท่านั้นค่ะ
ครับ แปดบาทนะฮะอ๋อ
วิ่งได้ไกลถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรเลย
ว้า
สุดยอดมากๆเลยใช่ไหมคะ
วดีมากๆเลยนะฮะเนี่ย
ค่ะ ส่วนในตัวนี้นะคะก็จะเป็น
ครับผม
หนึ่งพัน วัตต์ที่
หนึ่งพันวัตต์นะฮะตัวนี้
ใช่ค่ะวิ่งได้ไกล เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือสามารถถอดแบตไปชาร์จภายในบ้านได้ด้วย
อ๋อ ว้าว ตรงนี้
แล้วเราก็เอาตรงนี้ออกแล้ว
ได้ฮะ
ถอดตัวนี้
ว้าว
ถอดตัวนี้ออกแล้วก็สามารถออกไปชาร์จภายในบ้านได้เลยค่ะ
อ๋อตัวตัวนี้ก็คือนำมาชาร์จได้
ใช่ใช่
แบบนี้เลยนะเขายกกันแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนะโอ้
ใช่
เฮ้ยจริงว่ะ
โห
ก้าวขึ้นแล้วนะคะตอนนี้ฟังก์ชันในการระดับความเร็วค่ะ
เจ๋งมากเจ๋งมากครับผม อ๋อระดับความเร็ว
ใช่ การออกตัวจะไม่อืด ถ้าเราถ้าเราอยากอยาก
ไม่อืดนะฮะ
safety โดยการแบบขับแค่ความเร็วเท่านี้หนึ่ง
ครับ สามารถอ๋อสามารถเซตได้อ๋อ
ได้ ใช่ขับไปเรื่อยๆเลย โดยไม่ต้องที่เราจะเหมือนรถเกียร์ที่เราจะต้องต่ออ่ะต่อไปเรื่อยๆไม่ใช่
ได้ฮะ ได้ครับ อ๋อ นี่ครับเพื่อนๆ
ใช่การเราก็
หน้าจอก็จะโชว์แบบนี้นะฮะ
ใช่เราก็บิดออกไปได้เลย
อ๋อ ก็คืออ่าหนึ่งสองสามนี่คือฟังก์ชันในการใช้งานกับการที่เราจะต้องเซตใช่ไหมฮะ ว่าหนึ่งสองสาม
ใช่ค่ะ เราไม่อยากขับเร็วเกินตัวหนึ่งนะคะสามารถบิดได้ถึงสามสิบค่ะ
ครับผม สามสิบนะฮะ
ใช่ เราอยากไปสอง
อ๋อ
สาม
ครับผม เดี๋ยวนะฮะ
สองพันวัตต์กับหนึ่งพันวัตต์แค่นั้นค่ะ
ก็คือสองพันวัตต์ก็คือคันคันคันสีเหลืองนะฮะเพื่อนๆ
ใช่ค่ะสองพันวัตต์ใช่
อ๋อส่วนอันนี้ก็คือหนึ่งพันวัตต์
จะเป็นหนึ่งพันวัตต์
ราคาของรถนะฮะ
ได้แล้วค่ะราคาตัวนี้นะคะหนึ่งพันวัตต์หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยบาท
ว่าแบบไหนบ้าง ครับผม สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยบาทถ้วน
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคครับ
สองพันวัตต์จะอยู่ที่ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยบาท
ห้าหมื่นหก อ๋อ
ใช่ค่ะ ถ้าสมมติเราใช้งานไปสองปีเราก็เหมือนได้รถฟรีได้รถใหม่มาแล้ว
ครับผมใช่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 โอ้โห
ใช่ค่ะ แล้ว
อันนี้ก็คือแบรนด์ของ Ready
Rainy Bike ค่ะ
Ready Bike นั่นเองนะ
เป็นบริษัทของคนไทยนะคะสามารถจดทะเบียนได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายเลยค่ะ
อ๋อเหรอฮะ Renny อ๋อ
แต่เดิมก่อนจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้ามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วเขาพัฒนาไปมาก็คือมาทำรถนี่
มา มาทำรถรถมีหลายรุ่นแล้วนะคะ
อ๋อ
แต่ตัวนี้จะเป็นนวัตกรรมล่าสุดการดีไซน์ล่าสุดของเราเลยค่ะ
อ๋อ ครับผมใจจะซื้อนี่ก็คือเข้ามาที่บูธนี้ได้เลยใช่ไหมฮะ
ได้เลยค่ะ หรือว่าเราจะติดต่อผ่าน ไอดี
อ๋อ
ไลน์ อย่างนี้ได้เลยค่ะ
อ๋อครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ตรงนี้
เราจะ
โอเค ว้าว ตรงนี้นะฮะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะฮะเพื่อนๆตรงนี้สามารถ
ใช่ค่ะ
add ได้นะ ครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมได้ Virtua มาแล้ว
หนึ่งพันวัตต์
ครับผม
ตัวนี้จะเป็นสองพันวัตต์ค่ะ
อ๋อนะฮะ ตรงนี้ ตรงนี้ อันนี้คือสองพัน
สองพันวัตต์
วัตต์เองนะฮะ ก็เข้ามาที่บูธหรือว่า add ไลน์นะฮะ add ไลน์เนาะ แล้วก็
ได้ค่ะหรือว่าจะเข้าไปที่สาขาเชียงใหม่ก็ได้ค่ะ
ครับผม
อยู่ที่ประตูเมืองประตูเชียงใหม่ค่ะ
อยู่ที่ประตูเชียงใหม่นั่นเองนะ อ๋อเพื่อนๆ ก็ไม่ไกลมากนะฮะผม ก็ขอบคุณน้องๆเขามากเลยนะฮะเนี่ยโอ้ยขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณเหมือนกันค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะได้ไปอ่าบูธต่อไปนะฮะ
บอก
โอเค โอเค
โอเคค่ะ
ครับผม ครับ อันนี้เองนะ คุณเสือเขาจะลองขับรถนะฮะ ก็คือ test ride นั่นเองนะ โอเค เรามาดูนะ โอเค ได้ไหมอ่ะลองดู ขับขับวนขับวนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวกูถ่าย อ่าโอเคอ่า โอเค อ่า ว้าว อ๋อเหรอ อ๋อฮะ ครับ ใช่
สำหรับช่วงนี้ค่ะก็ขอต้อนรับทุกท่านด้วยที่ได้มาถึงบริเวณภายในงานของเราในครั้งนี้ต้องบอกว่าสำหรับช่วงนี้ค่ะเราอยู่ในช่วงของคุณวรยุทธ์ เอ็ม พี
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปดู อ่าซูบารุนะฮะ ข้างข้างหน้าเรานี่เอง ครับผมเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ในบูธของซูบารุแล้วนะฮะ แล้วผมจะถามพี่เขานะฮะว่าเอ่อรถนี้มีเอ่อสมรรถนะแบบไหนเนาะโอเค
ครับผมสวัสดีครับ
ครับพี่ครับเอ่อช่วยบอกว่าซูบารุนี่คือสมรรถนะเป็นยังไงบ้าง แล้วแล้วก็แบบการขับขี่นี่ อ่าเหมาะกับวัยไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
คือถ้าเป็นวัยเนี่ยฮะถ้าเป็นวัยเนี่ยอ่าถ้าเป็นแบบวัยเริ่มทำงานนะฮะหรือว่าเรายังวัยรุ่นอยู่เนี่ยผมแนะนำเป็นตัวนี้
ครับผม ครับ ครับผม ครับผม อ๋อ แนะนำตัวนี้นะฮะ
นะฮะเป็นตัว เอ็กซ์ วีนะ
คือเอ็กซ์ วี เหรอครับ
เป็นตัว เอ็กซ์ วี เป็นตัวสปอร์ตของเรา
สปอร์ตสปอร์ตตัวนี้
นะฮะ จริงๆแล้วมันคือตัว Impreza เดิมนั่นเอง
อ๋อเอมเบซ่าอ๋อ
ฮะ แล้วก็เรามายกสูง
ยกสูงขึ้นอ๋อก็
ใช่ครับ ก็คือเป็นตัว crossover นั่นเองใช่
อ๋อครับอ๋อครับ
แล้วก็เหมาะกับการลุยป่าไป
เหมาะกับการลุยป่านะฮะ
ใช่ไปเที่ยวอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือ
ไปเที่ยวได้เนาะ
มันมันคล้ายๆว่ามันจะขับสี่ให้อยู่แล้ว แล้วแถมเรามีฟังก์ชัน X Mode ให้
มี X Mode ด้วยนะฮะอ๋อ
ใช่ ล้อเนี่ยมันจะไม่ฟรีนะ
ไม่ฟรีนะฮะไม่ว่าล้อข้างใดข้างหนึ่งก็จะไม่ฟรี
ใช่ครับ ไม่ฟรีฮะ
อ๋อ ครับผม
แล้วแถมมันยังตัดกำลังล้อที่แบบว่าสมมติว่าเราขึ้นไม่ไหวเงี้ย
ครับผม
มันก็จะมีส่งกำลังไปอีกล้อหนึ่ง
อ๋อ
นะฮะ เหมาะเหมาะเลยทีเดียว
กำลังกำลังเหมาะนะฮะ
ใช่ฮะ ไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวภูเขา
ว้าว
เพราะว่าไลฟ์สไตล์ของเขาอาจจะเป็น
อ๋อ ตัวนี้นะฮะเอ็กซ์วี
แบบนี้เลยใช่ใหญ่ขึ้นมานิดนึง
ครับผม
อันนี้คือคันใหญ่มาเนี่ยคือเป็นรุ่น Forester นะฮะ
Forester Forester นี่มีมีมานานแล้วนี่เนาะตัวนี้มานานละ
มีมานานนะครับ มีมานานตัวนี้คือ
ครับผม
Gen ห้านะฮะ
Gen ห้านะฮะโอ้
Gen ห้าคือใหม่ล่าสุด
ล่าสุดนะอ๋อ
ใช่ครับ
นี่หรือเปล่าพี่
อ่าแต่เนี้ยมันจะมี Special Mode คือมันจะมีสองฟังก์ชันด้วยกัน
ครับผม ได้ฮะ ได้ฮะ เดี๋ยว
ฮะ
นี่นะฮะเพื่อนๆว้าว
นะฮะ
ดูข้างใน
ตัวนี้นะฮะอันนี้คือเป็น Special Mode นะฮะ
นี่คือ Special X Mode นะฮะ
ใช่ครับผม
ว้าว
มีอ่า Snow Dirt กับ Disc Snow Mud นะฮะ
Snow Dirt ว้าว
นะฮะ
อ๋อ ตัวนี้ก็จะเหมือน เหมือนเหมือนยุโรปไปเลยเนาะ
อันนี้
เพราะว่าฟังก์ชันจะอยู่ตรงกลางนะฮะ
ใช่ครับ
เหมือนบีเอ็ม
ใช่ครับผม
ดับเบิลยู นะ
ใช่
โอเค ครับ
มันจะให้ความสุขสบายคือ มันจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามี
อ๋อ
EyeSight
High Side หมายถึง
EyeSight หมายถึงตัวช่วยเบรกนะฮะ
ตัวช่วยเบรกนะฮะ
ใช่ฮะเผลออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เราเผลอ
รถจะเบรกให้เองเลย
คือรถรถรถจะทำหน้าที่คือเบรกให้เลย เบรกอัตโนมัติเลยนะ
ใช่ครับผม เบรกอัตโนมัติเลยเนี่ยจะกว้าง
อ๋อ กว้างนะฮะ กว้างนะเพื่อนๆ
ใช่ครับ
โอ้ โห ดูดิ กว้างมากๆเลยเพื่อนๆ นี่ฮะ
นี้
ดูความสูงนะฮะ เพื่อนผมสูงร้อยแปดสิบห้าแปดสิบสามนะฮะ ตรงนี้นะฮะนั่งสบายนั่งสบายไหมคุณเสือ
นั่งสบายเลยนะฮะ
เดี๋ยวก่อนเลย
โอเคใช่ไหม
แล้วก็ช่วง headroom ระหว่างศีรษะถึงหลังคานี้ก็
ระหว่างศีรษะนะฮะ ก็โอเคนะก็ยังมีพอมีอยู่นะฮะ
มีเยอะมากนะฮะ
ก็มีเยอะอยู่ โอ้โห
อันนี้ถือว่านั่งสบายมากมีแอร์หลังให้ด้วยนะ
นั่งสบายนะ ว้าว ว้าว มีแอร์นะฮะ แอร์แอร์ด้านหลังนะ
ฮะ ครับ
ตรงนี้นะเพื่อนๆ สูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ตัวนี้ครับ
ตัวนี้คือ สองพัน
สองพันนะฮะ
สองพันซีซี
สองพันซีซี
ร้อยห้าสิบหกแรงม้า
ร้อยห้าสิบหกแรงม้า
ใช่ครับผม
ว้าว
แรงบิดอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะครับ
สองพันซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบหก
ฮะที่ที่ที่สี่พันรอบ
นิวตัน อ๋อสี่พันรอบโอเค
ฮะที่สี่พันรอบถือว่าเราให้มาสูงมาก
ว้าว ให้มาสูงมากนะตัวนี้นะหนึ่งพันรอบนี่สูงมากเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ เวลาวิ่งทางไกลเนี่ยสบายเลย
อ๋อ ครับผมตัวนี้โอ้ตอบโจทย์ได้เช่นกันนะพี่นะ
นะครับ ใช่ครับ แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดห้า หรือสิบห้า
สิบ
สิบสามจุดเจ็ด
สิบสามจุดห้าหรือสิบสามไฟฟ้า
ใช่ครับไฟฟ้านะฮะ
ว้าว ข้างหลังผมนะนี่เป็นระบบไฟฟ้านะข้างหลัง
ฮะ ใช่ แล้วก็จะมีระบบเซ็นเซอร์กันกันหนีบนะสมมติว่าเข้าไปอย่างเงี้ย
เซ็นเซอร์ โอเคครับ อ๋อถ้าถ้ามาปุ๊บแล้วก็เขาจะเด้งขึ้นเอง
ใช่ครับผม
ก็คือการหนีบนะฮะ
ใช่กันหนีบที่ข้างหน้าก่อนให้มันมีเสียงก่อนนะฮะ
อ๋อครับครับผม อ๋อ
มันก็จะอยู่อย่างเงี้ยเวลาเราตั้ง
ครับผมเพราะว่าบางบางรุ่นก็จะเป็นแบบแบบนี้ใช่ไหมที่ว่าเอาเท้าไปแหย่แล้วให้มันขึ้นใช่ไหม
นะครับ ใช่ ใช่ครับ แต่ว่าถามว่าซูบารุทำไมไม่ทำเพราะว่า
อ๋อ ครับ
ดู เราอะมองไปถึงว่าความปลอดภัย
ความปลอดภัยอ๋อ
ใช่คืออย่างเงี้ยเราอาจจะลื่นได้ เพราะเรามีขาอยู่ข้างเดียว
อ๋อ โอเคครับผม
และอีกอย่างหนึ่งซูบารุเป็นรถสไตล์ออฟโรด
ออฟโรดนะฮะใช่ใช่
ฮะ ออฟโรด
ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาละใช่
คือ ใช่อาจจะลุยๆหน่อย
ครับผม
บางทีอะหินอาจจะไปโดนกระเด็นใส่เซ็นเซอร์ข้างล่างได้
อ๋อครับครับ
เราเลยตัดตรงนี้ออกไป
เขาเลยตัดตัวนี้ออกไปเลย
ใช่ครับเนี่ยอยู่ที่ห้าร้อยยี่สิบลิตร
ครับ ห้าร้อยยี่สิบลิตรนะครับเพื่อนๆโอ้
ใช่ครับ ตัวนี้ก็คือ
กว้างมากๆเลย
พับเบาะแบบราบได้
ว้าว
นะ
แค่กดตัวนี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
ว้าวกดตัวนี้
อ่านอนในรถได้เลย
นอนในรถได้เลยสมมุติว่าเราไปเอ่อออกทริปออกอะไรสามารถนอนนอนค้างได้เลย
ใช่ครับ เวลาเราฮะ ใช่ ใช่ครับผม
โอเค
ฮะนอนในรถได้แล้วก็
อ๋อขนสัมภาระได้
มีตัวนี้เผื่อ
ตัวนี้
เอาไว้แขวนตะเกียงหรือว่าอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อตัวนี้แขวนตะเกียงได้อ๋อ
ใช่ครับ อันนี้ครับผม
ครับผม
ตัวนี้เราสามารถที่จะ
ครับ
ชาร์จตัวเกี่ยวกับพวกเอ่อโทษนะฮะ
ครับผม
ชาร์จเกี่ยวพวก อ่าที่เราแบบตู้เย็นอะไรพวกเนี้ยนะฮะ
อ๋อ ประมาณนั้น
ใช่ครับ
สตาร์ทไว้ก่อนเนาะอ๋อ
ใช่ครับสตาร์ทเครื่องแล้วเขาคือกันฟิวส์ขาดนั่นเอง
การฟิวขาดอ๋อเข้าใจ
ใช่ ซึ่งเราสตาร์ททิ้งไว้ก็ได้ ซึ่ง มันประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว
ประหยัดอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ความจุประมาณถ้าเต็มถังอยู่ที่ณราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณเต็มที่ไม่เกินพันหก
เออ ครับ ครับ อ๋อเต็มที่ไม่เกินพันหก
ใช่ครับ
ว้าว
ฮะ
เต็มที่แม้ว่าตัวเนี้ยกับตัว เอ็กซ์ วี เนาะก็คือว่าราคาต่างกันมากไหมครับ
ครับ ราคาต่างกันประมาณสองแสน
สองแสน
สองแสน
ตัวตัวไหนแพงกว่าพี่
ตัวนี้แพงกว่า
ตัวนี้แพงกว่า Forester
ตัวนี้ตัวท็อปตัวท็อปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นบาท
หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นนะฮะอ๋อ
ใช่ครับ แต่ตัวนี้ที่เรามาโชว์เนี่ยมันจะกลายเป็นเอ่ออันนี้จะเป็น
ครับผม
Forester
Forester
สองจุดศูนย์
สองจุดศูนย์นะฮะ
ฮะ EyeSight แต่ทีเนี้ย
High Size
ตัว EyeSight ตัวนี้มันเป็นชุดแต่ง จี ที
ชุดแต่ง จี ที เหรอฮะอ๋อ
ใช่ครับชุดแต่ง จี ทีจะแตกต่างเลยว่ามี
จะเป็นนี้มีตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะ
ใช่มีสปอยเลอร์หลัง
สปอยเลอร์
ซึ่งตัวนู้นจะไม่มี
ตัวนู้นจะไม่มีนะฮะ
ฮะตัวนู้นจะไม่มี อันนั้นคือยังไม่ได้แต่ง
อ๋อยังไม่แต่งเนาะ
แต่มันเป็นท็อปทั้งคู่
ก็คือท็อปทั้งคู่แต่ตัวนี้มาเป็นแบบเหมือน
ใช่ครับ
full option เลยนะ
ใช่เป็น full option ก็คือมีชุดแต่ง
ตัวนี้
จี ที มาให้ แล้วก็ข้างให้ด้วย
สเกิร์ตข้าง
ฮะ แล้วก็แม็กคนละลาย
ตรงนี้นะ ตัวนี้ชุดแม็กก็คนละลายอีกอ๋อ
ใช่ครับ แล้วก็เบาะเนี่ย จะเป็นสี two-tone
เบาะนี่นะเพื่อนๆลองต้องดูนะว่ามันเป็นสี
ฮะ
two-tone จริงๆนะเนี่ย
ฮะมันมีเทากับดำ
ดู เทากับดำอันนี้คือเขาเรียกว่าเทาใช่ไหมพี่ดำ
ใช่ตัวนู้นน่ะจะเป็นเบาะเบาะเบาะหนังเป็นสีดำล้วน
ครับผม
นะฮะ
อ๋อ
จี ที ก็อยู่ที่หนึ่งสามเจ็ดสี่
หนึ่งสามเจ็ดสี่นะนี่คือ
ใช่ครับนี่คือราคาเขาหนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบบาท
อ๋อ ครับผม
แต่
นี่ตัว accessory อะไรมา
ใช่ครับใช่ไม่มีชุดแต่ง
อ๋อ
จี ที มาให้เพราะว่า
ครับ
แม็กก็จะเป็นอีกลายหนึ่ง
แม็กก็จะเป็นอีกลายนะ
ใช่อันนี้อันนี้จะเป็นลายออกไปแบบเหมือนพวกเฟอร์รารี่นะฮะ
อ๋อเฟอร์รารี่แนวนั้นเนาะ
ใช่ครับ ฮะ
ออกสิบแปด
ใช่ครับ
ถ้า จี ที นะ
ฮะแต่ถ้าเป็นตัวไม่
อ๋อ
จี ที จะเป็นสิบเจ็ด
อ๋อถ้าไม่ จี ที จะสิบเจ็ด
ใช่ครับ
ข้างหน้านี้ก็มีนะเพื่อนๆข้างหน้านี่มีกล้องเลยนะ
ใช่ครับนี่มีกล้องให้
อ๋อ Forester แชสซีอะไรเหมือนกัน
ฮะ เหมือนกันฮะ
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
อ๋อ
ฮะ
แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือเอ่อข้างในหรือเปล่า
ข้างในครับผม
ข้างในนะครับพี่
ครับผมครับ
ครับขอบขอบคุณมากเลยนะครับ
ได้ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
A few moments later.
ครับเพื่อนๆ อ่าคุณคิดยังไงบ้างคุณเสือที่เราไปดูค่ายรถต่างๆมาบ้างคุณคิดว่าเป็นไงบ้างสวยไหม
คือแบบเห็นแล้วแบบว่าผมรู้สึกว่าผมชอบไอ้ไอ้ตัว จี ที นะ
อ่าตัว จีที นะ
เพราะว่าตัวที่ว่าไลฟ์สไตล์เป็นคนชอบพวกสปอร์ตอะไรเกี่ยวกับสปอร์ต
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
แล้วแต่แล้วมันตอบโจทย์คนรุ่นใหม่อย่างเราเราก็เรายังยังวัยรุ่นอยู่นะ
อ่าฮะ อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ มันก็ยังวัยรุ่นอยู่เนาะโอเคได้ครับก็มันมันมันเริ่มวันไหนวันเริ่ม
เริ่มที่สิบสี่
เริ่มสิบสี่ถึงยี่สิบสองนะครับผมก็
ใช่
เพื่อนๆที่อยู่เอ่อ บริเวณในเชียงใหม่นะก็มากันได้นะโอเค
ใช่มามากันได้นะครับ
ก็ โอเคนะก็ เดี๋ยวจากนี้ไปเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อเสือ
ก็เราคงไปหาอะไรแดกกัน
โอเค
ไม่ใช่ครับคุย
เดี๋ยวเราไปหาอะไรกันแดกนะเพื่อนๆนะโอเค
เราไปหาอะไรหาอะไรกินกันครับผม หาอะไรกินกัน
<laughs> หาอะไรกินกันนะครับก็เดี๋ยวเราโซนของกินใช่ไหมเพื่อนๆโอเคครับไป
นะครับเดี๋ยวออกไปนี่เป็นคนของกินแล้วครับผม
ไปหาของกินกัน เพื่อนๆครับนี่อยู่ในโหมดของ Luxury Car นั่นเองเนาะโอเค ข้างหน้าเรานี่นะมี Lamborghini ด้วยนะฮะผมแล้วก็มี
ครับ
โอ้ตอนนี้เราเห็น McLaren ด้วยนะ McLaren นะฮะโอเค นี่นะ ข้างหน้าผมโอ้โห มี McLaren ด้วยเพื่อนๆ
Eight semesters later.
โอ้โห
ครับผมเพื่อนๆก็ตอนนี้นะฮะผมก็จะออกจากงานที่นี่แล้วนะก็ เดี๋ยวเราจะไปโซนอาหารกันนะครับ
อะไรที่มันกระแทกกระแทกปากสักหน่อยนะครับ
<laughs> เช่นอะไรเช่นอะไร
ที่ อ่าเช่นอ่ามาหน้าสามครับผม
โอ้โห <laughs> แดกไม้หน้าสามนะเพื่อนโอ้โห
A few moments later.
โอเคครับ
ครับผมก็สุดท้ายนี้นะพวกเราก็คงจะต้องกลับแล้วนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ
ก็โอเคนะก็
ก็ฝากอ่า
วุบ
WOLF Studio
ครับผม
ครับผมแล้วก็เร็วๆนี้ช่องผมครับผมช่องผมคือ
เป็นช่องอะไรฮะ
โดนยัง
โดนยางนะฮะ
แค่นี้
<laughs> ชื่อชื่อช่องนะฮะโดนโดนยังแค่นี้โอเค
ใช่ครับโดนยังแค่นี้ครับไม่มีอะไรมาก
นะฮะแค่ แค่ชื่อก็สุดยอดเลยนะเพื่อนๆนะ
เออ
รอไปติดตามนะช่อง
ใช่ครับ
ช่องของคุณเสือนะเร็วๆนี้นะฮะโอเคครับก็สุดท้ายนี้นะฮะก็
ใช่ใช่ชอบ
กดไลค์กดแชร์
ใช่ครับ
subscribe นะฮะ subscribe ให้ผมด้วยนะโอเคโอเคครับผม
subscribe ใช่ครับ subscribe กดไลค์กดแชร์
แล้วก็รอบหน้านะมี อี พี ต่อไปนะ
ใช่ครับ
อี พี ข้างหน้านะฮะเราจะมา หาคอนเทนต์ใหม่ๆนะฮะว่า
อะไรใหม่ๆที่มันโดนใจ
เราจะไปเที่ยวที่ไหนใช่ไหม
ใช่ใช่
อยากจะไปเที่ยวที่ไหนและอยากไปกินอะไรนะฮะโอเค
ใช่ครับ
คลิปนี้นะโอเคบ๊ายบาย
ใช่ครับบ๊ายบาย
ก่อนเลยนะครับ